ไอ้คนที่บนว่าฝนตกแล้ว ดอกหลวงนั่น ดอกหลวงฮิตเนอะบน นี่มาเลยของจาน นั่น โอ้ สองตอนกับ พลัวลงมาเลยจูดคาดเลย รากก็อย่างดี นู่นเลยตอน ทำปลื้มมันล่ะ มันไม่อยากอยู่กับเราแล้วนู่ เออ อันนี้โจด ทอดขึ้นมาเลย นี่ราก โอ้ นู่ถูกตอนนู้กันนู่ ไปเลยไปเลย เฮ้ยดอกรวงนิดหนึ่งบนกันเกือบตาย เล่ของเราตาฮือ กิ่งงักก็ยัง อ้าวนี่ตอนนึงเออ ไปเลยอีกตอนก่อนไป ซาลงวันเถียงนี้แหละ นู่มาซุ่มโคน อ๋อ สงสัยใบดีเกิน <laughs> ลมปัดไม่หลอดรถ